สวัสดีครับวันนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะทำนะครับ รายละเอียดนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันในคลิปนะครับ ก็วันนี้ผมขอบอกเลยนะครับว่าอันนี้เป็นคลิปสุดท้ายของเกม ROK หรือ Rise of Kingdom นะครับสำหรับผมนะเพราะว่าผม ประกาศขอเลิกเล่นนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับแล้วก็สำหรับช่องนะครับผมจะ move นะครับแต่ว่ายังไม่จะไม่เปลี่ยนชื่อนะครับอาจจะไปเล่นเกมอื่นนะครับแนวทางของช่องผมนะอาจจะไปเล่นเกมอื่นที่ไม่ได้ฟิกเวลาตายตัวอะไรแบบนี้อาจจะเป็นเกมยิงๆอะไรอย่างนี้ครับผมยังไม่ได้คิดนะครับคือเวลาผมมันกำหนดตายตัวไม่ได้แต่เกมนี้มันมีเวลากำหนดที่ตายตัวนะครับเช่นเวลาประตูเปิดนะครับเวลาซากอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเวลาที่ค่อนข้างตายตัวนะครับแล้วงานผมมันไม่เหมาะกับการ เล่นเกมนี้แล้วนะครับไม่เหมือนกับ งานเก่าผมนะครับผมสามารถเล่นได้ แต่งานใหม่ไม่สามารถเล่นได้ดีพูดง่ายเล่นได้ไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นก็ขอจบกับเกมนี้แล้วกันนะครับทีนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับมือใหม่ ตั้งแต่ต้นเลย ผมจะมาคร่าวๆแล้วกันเนาะไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับผมมองว่าเกมนี้นะครับสำหรับ คนที่เริ่มเล่นใหม่นะครับ ถ้า ไม่ได้คิดอะไรก็ไล่ๆดูคลิปในช่องผมไปนะฮะ แต่นี้ผมจะมารวบสั้นๆนะครับไม่กี่นาทีแล้วผมจะไป ตอบคำถามนะครับในช่องผมที่ผมแบบค้างมานานเพราะว่าผมไม่มีเวลาเลยนะครับ ก็ผมแนะนำว่าเล่น K1 อ่ะไม่ต้องเติมตังค์นะครับสำหรับเล่นตัวอะไรยังไงผมเคยทำคลิปไว้แล้วเนาะก็หาดูนะครับในช่องได้เลยนะฮะ ก็ผมคิดว่าไม่ควรเติมตังค์เลยเพราะว่าจะได้รู้นะครับทีนี้พอมา K ที่2คุณอาจจะสร้างบารมีในเซิร์ฟหรือไม่สร้างหรือจะเติมหรืออะไรไม่รู้แต่ผม อยากจะแนะนำว่าให้ลองพิจารณานะครับดูในกลุ่มเนาะเพราะว่าเขาก็มี พูดง่ายๆว่ามีการแลกเปลี่ยน เนาะ ID ปล่อยต่ออะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามัน ผมว่าโอเคกว่านะครับที่คุณจะไปเติมเองพูดง่ายๆเลยนะครับถ้าคุณคิดจะเติมนะครับก็ดูตามงบละกันนะฮะ สำหรับคนที่เบื่อใน K1 แล้วคุณไม่ควรเล่นต่อเลยผมแนะนำว่าควรจะหยุดเล่นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เติมอยู่แล้วเราจะหยุดเล่นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเพราะ K1 เป็น K ที่สนุกที่สุดแล้วนะครับต่อจากนั้นคุณจะสนุกน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ผมเคยบอกในคลิปเก่าๆแล้วนะครับ ทีนี้ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันตัวผมเนี่ยผมชอบเล่นอัสดงมากนะครับอัสดงหรือภูผาเนี่ยผมชอบเล่นมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ เน้นทำตัว เขาเรียกว่าอะไรทับที่ใช้ในอัสดงโดยเฉพาะเป็นหลักนะครับชุดก็จะเน้น ไม่ได้คีนะครับแต่ชับเน้นทำหลายชุดนะครับเพื่อใช้ในอัสดงเป็นหลักทีนี้การเล่นของผมเนี่ยมันจะมีข้อดีก็คือว่ามันจะใช้ในการ on field ได้ด้วยเพราะว่าทำในอัสดงนะครับมันจะใช้ในการ on field ได้ด้วยนะครับก็คือการ on field เดินหลายทัพนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการเล่นของผมนะครับบางคนเขาจะเล่นเน้นเป็นสายนะครับ ทีนี้การเล่นเน้นเป็นสายเนี่ยถ้าคุณสังเกตเนี่ยพวกโปรหรือพวกยูทูบเบอร์ฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนิยมนะครับที่จะเล่นเป็นสายเดียวนะครับ ตอนนี้ถ้าให้ผมพูดคร่าวๆเลยนะที่เห็นบ่อยๆก็คือ กวนสกีอย่างนี้นะครับกวนสกีนะฮะหลิวอเล็กนะครับ ของเบ้งแฮมันทองเนาะอันนี้3ชุดแล้วเนาะแล้วก็เนปโจนวิลเลียมนะครับ แล้วก็ทัพที่7น่าจะเป็นไตนุชนะครับไตนุช ไตนุชอะไรประมาณนี้นะครับลองเทียบดูนะอาจจะเป็นทัพอื่นก็ได้นะครับ บางทีเขาจะใช้ธนู2ม้า2ราบ3อะไรอย่างนี้นะฮะคือลองไปกดใน YouTube ฝรั่งดูนะครับจะเดินประมาณนี้แหละไม่หนีกันมากนะครับ ทีนี้ สำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าให้เดินทัพเดียวนะครับแล้วก็พยายามทำ ทัพเดียวให้แข็งนะฮะเดินทัพเดียวไปก่อนนะครับ ผมก็เริ่มจากทัพเดียวเนาะชุดทองชุดเดียวเหมือนกันนะครับแล้วก็ค่อยๆ ขยื่นมาเป็น2ทัพ3ทัพ นะครับไปเรื่อยๆนะครับเน้นตัวปั้นเนี่ยเป็นเมตาในณเวลาที่เราจะปั้นนะครับในณเวลานั้นๆนะครับแต่ยืนพื้นให้มีทัพเดียวไว้ก่อนนะทัพแข็งๆทัพหนึ่งไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ ต่อมาเป็นเรื่องของอะไรอ่ะ เติมเงินไปแล้วเนาะแม่ทัพไปแล้วเนาะ แล้วก็ เรื่องบ้านฟาร์มเนาะสำหรับผมมองว่า เวลาคุณเล่นไปช่วงแรกนะครับโซนที่พอ ตั้งแต่เริ่มต้นอะฤดูการเตรียมพร้อมคุณจะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เข้าโซน2พอเข้าโซน2เนี่ยผมจำไม่ได้นะว่าบ้านคุณจะเลเวลเท่าไหร่น่าจะประมาณ20ประมาณนี้ไม่แน่ใจนะครับคุณอยู่โซนเนี้ยคุณน่าจะเริ่มต้องทำบ้านฟาร์มมาแล้วนะครับหรือเข้าโซน3แล้วคุณก็เริ่มทำบ้านฟาร์มนะประมาณนั้นนะครับมันจะไล่ๆกันนะครับ แล้วเข้า K1 คุณก็จะบ้านเลเวล25นะส่วนใหญ่เขาจะบ้านเลเวล25ก่อนเข้า K1 นะครับแล้วก็จะมี T4 นะครับ ประมาณนั้น สำหรับบ้านฟาร์มผมแนะนำนะครับอย่างต่ำมี1หลังนะครับอย่างต่ำนะมี1หลังนะครับไม่ควร หรือใครจะเก่งเล่นบ้านหลัก หลังเดียวก็ได้นะครับ ใครจะเก่งเล่นบ้านหลักอย่างเดียวก็ได้แต่ว่าผมแนะนำว่าควรจะมีบ้านหลัก1หลังนะครับแล้วก็บ้านฟาร์ม1หลังเป็นขั้นต่ำนะครับ แล้วสำหรับคนมีเวลาเล่นก็เพิ่มจำนวนเอาตามระยะเวลาเล่นสำหรับผมที่ผมเล่นมานะครับ ผมเล่นบ้านฟาร์ม2หลังนะครับแล้วก็บ้านหลัก1หลังนะครับก็ทรัพยากรผมก็ขุดได้ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะทรัพย์ เขาเรียกว่าเร่งไม่เหลือซับพอจะเหลือประมาณนี้นะครับ ก็คือว่ามันสามารถขุดซับได้อะพอกับที่เราจะใช้นั่นเองนะครับ แต่ว่าพอมาช่วงหลังอะผม ขุดซับได้น้อยเนาะแต่เวลาเล่นผมก็น้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ใช้ซับน้อยลงเป็นเงาตามตัวนะครับ ก็คือสำหรับผมอะสองบ้านฟาร์มสองหลังผมโอเคแค่นั้นนะครับ แต่คำแนะนำของผมคือมีอย่างน้อยหนึ่งหลังนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็ พยายามอยู่กิล อันดับหนึ่งให้ได้นะครับ active นะครับ ถ้าคุณไม่ใช่ active คน active นะสำหรับต้นเกมนะ คุณก็ไม่เหมาะเกมนี้นะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำของผมเนาะจากนั้นนะคุณจะ study แล้วก็คุณจะเป็นเองนะครับ ประสบการณ์มันจะสอนคุณเองนะครับ ก็ความรู้มันจะเรียกความรู้หรืออะไรผมไม่แน่ใจนะ เอาเป็นว่าคลิปที่ผมทำเป็นการแชร์ประสบการณ์ที่ผมเล่นมาแล้วกันนะ ผมเล่นแบบนี้ จะถูกจะผิดก็แล้วแต่คุณตัดสินใจแล้วกันนะครับ แต่สำหรับผมผมเล่นมาแบบนี้ ผมก็ทำคลิปนะครับ ทำคลิปออกมาในลักษณะนั้นๆนะครับความคิดของผมนะครับ ถูกผิดก็ ว่าแล้วแต่คุณแล้วกันนะครับ เอาไปใช้ดีก็ยินดีด้วยนะครับ ใช้ไม่ดีก็อันนั้นก็โทษผมก็ได้นะฮะ แต่คุณได้ทำแบบที่ผมบอกจริงหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ โอเค ทีนี้ คำแนะนำของผมไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าพอช่วงที่คุณเริ่มผ่าน K1 ไปแล้ว คุณจะเริ่มเล่นเป็นแล้วนะครับ ทีนี้ความรู้อะไรมันคุณต้องหัดดูคลิปฝรั่งหนึ่งเนาะแล้วในกลุ่ม Facebook ก็จะมีกลุ่มให้คุณถาม อาจจะได้คำตอบหรือไม่ได้คำตอบผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่าผมไม่เคยถามในกลุ่มนะครับ ผมส่วนใหญ่ผมจะดู YouTube เป็นหลักนะครับ ก็จะมี YouTube เก่า YouTube ใหม่ หมายถึงว่าคลิปเก่าคลิปใหม่เนาะ คุณก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรต้องพิจารณาได้ด้วยนะว่าคลิปเก่านะมันเป็นข้อมูลที่เก่า แต่มันสามารถเอามา ประกอบนะครับในการเล่นใหม่ ๆ ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไปยึดติดว่าคลิปแม่งทำมาตั้ง 4-5 ปีแล้ว คุณจะมายึดติดนะวันเนี้ย ผ่านมาคลิปมาผ่านมา 4-5 ปีแล้วคุณยังไปยึดติดกับของ 4-5 ปีที่แล้วมันก็อาจจะไม่ 100% นะครับ แต่บางอย่างก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะฮะโอเคสำหรับ แนะนำในเกมอ่ะผมแนะนำแค่นี้แล้วกันนะครับ ผม เลิกเล่นเนี่ย คือผมไม่มีเวลาจริงนะครับ คือเวลาไม่แมทกับเกมนี้เลยนะครับ ต่อไปผมขออนุญาต move ไปที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะในช่อง YouTube นะ ผมจะไปตอบคำถามนะที่เขาถามเข้ามานะ ซึ่งผมช่วงหลังเนี่ยผมไม่ได้เข้าไปตอบเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวตอบวันนี้นะครับ ก็โอเคเข้ามานะครับ มาดูคำถามที่ผมค้างเนาะโอ้โหเกือบเดือนนะครับ ที่ผมไม่ได้เข้ามาตอบเลยนะครับ ก็คนแรกเนาะผมไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วกันเนาะขอพรกอโกฟิลนะครับ ผมเลิก เล่นแล้วไง <laughs> แต่กอโกเนี่ยมันเป็น ราบนะครับ แล้วก็สายป้องกันเนาะเพราะฉะนั้น ถ้าในเนี้ยผมเข้าใจว่าผมทำไปแล้วนะครับสำหรับราบและป้องกันนะครับ ถ้าราบและป้องกันไม่ว่าจะมาแตลรีชาร์จนะครับ หรือกอโกหรือตัวอะไรก็แล้วแต่ถ้าราบและป้องกันผมอัพเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะอะไรนะครับ ลอง refer ดูนะครับ T5 ใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่2เนาะ สำหรับกอโกผมแนะนำเพิ่มนะครับ ถ้าใครอยากได้ข้อมูลนะครับ ง่ายๆนะครับ ในคลิปนี้ผมก็บอกอยู่แล้วนะครับ search ดู นะครับ กอโกนะ Talent Tree นะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ดูคลิปของฝรั่งหรือจะถามในกลุ่ม Facebook นะครับ กลุ่มใหญ่ของคนไทยก็น่าจะมีคนตอบให้นะครับสำหรับผมเลิกเล่นแล้วเนาะT5 ใช้เวลานานไหมนะครับ จากที่ผม เล่นมาเนาะก็ประมาณ 2 ปีนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ เขาจะได้กันช่วงประมาณ K5 K6 นะครับ ไล่ๆกันเลยนะครับ ติดๆกันนะครับ ทีนี้คนถัดมานะครับ ทดสอบมูลดอกสกีนะครับ คือผมไม่ทดสอบแล้วนะครับ แล้วก็ ลองดูเองได้นะครับ ลองดูเองเลยนะครับ ว่ามันดีไม่ดีนะครับ ใช้ดูไม่ดีก็เปลี่ยนนะครับ ผมบอกแล้วว่าผมแนะนำมูลดอกซุนจือนะครับ คุณจะเล่นมูลดอกสกี คุณก็ลองเองเลยนะครับ คลิปใหม่มาแล้วโอเคนะครับ ก็คลิปนี้ <laughs> นะฮะคลิปล่าสุดนะครับขวดอัสดงด้วยบ้านฟาร์มก็คือการปรับแต่ง ไม่ใช่ปรับแต่งหรอกก็คือว่าเอาหัวทองที่ดองมานะครับ อัพ สกีริวนะครับ แล้วก็ ตีบ้านหลักคนอื่นนะ ผมใช้บ้านฟาร์มนะครับ ในการตีบ้านหลักคนอื่นนะครับ อันนี้ขอบคุณโอเคครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูเนาะ โอเคครับ อันนี้คลิปบันทึกก่อนเข้า KK เนาะคลิป KK 6โอ้คลิปที่5 EP ที่57นั้นน่าจะนานมากแล้วนะครับ อันนี้เขาบอกว่าจัดมั่วนะครับ ควรเอาน่าจะควรนะ เอาสกีหลิว มานำโจร นะครับ มานำโจรเนาะนะครับ ให้โจรแจกบัฟนานๆนะครับ อันนี้เอาทับแข็งไว้ข้างหลัง แล้วก็หัวเราะนะครับ ผมขอตอบแยกเนาะอันนี้ผมขอตอบแบบไอ้นี่แล้วกันนะครับ ถ้าผมเดี๋ยวผมจะตอบเมนว่าก็แล้วแต่ที่ชอบนะครับ เล่นแบบที่ชอบเนาะ แต่อันนี้ผมตอบในให้แบบขอเรียกว่าอะไร เป็นแชร์แล้วกันนะครับ คือง่ายๆเนาะ ไอ้สกิลหลิวนะมันถ้าคุณดูในทัพของผมเนี่ยสกิลหลิวเป็นตัว damage ที่ดีที่สุดนะครับสกิลหลิวนะครับ ตัว damage ที่ดีที่สุด ในทีมอัสดงของผมนะครับคนที่ดูคลิปนี้เนาะจะเห็นเลยนะครับเพราะมันเป็น คู่ทองคู่เดียวนะครับ แล้วชุดแน่นสุดนะครับผมเอาไว้ที่มุมนะเพื่อหลบ skill นะครับให้มันตายช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับให้มัน skill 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 ใส่ศัตรูนะเก็บไปทีละตัวนะครับ แล้วเอามา คู่โจรมาทิลด้ามาอยู่ข้างหน้าเป็นกึ่งแท้งเพราะว่ามาทิลด้านะครับ มันช่วยทำให้โจรเป็นแท้งนะครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับ tank buff tank มันควรจะอยู่ข้างหน้านะครับแล้วตัว damage มันควรจะอยู่ข้างหลังนะครับ แข็งในที่นี้คืออะไรครับแข็งในที่นี้คืออะไรแข็งของผมก็คือมันโหดที่สุดที่เรามีนะครับ แต่แข็งไม่ใช่ว่าคุณจะอึดนะครับไม่เกี่ยวคนละเรื่องกันนะครับ ทีนี้แท้งมันนำหน้ามันทำหน้าที่ของมันนะครับ damage อยู่ข้างหลังทำหน้าที่ของมันอันนี้เป็นปกตินะครับ ทีนี้ถ้าคุณบอกว่า buff คุณจะเอา buff ไว้ ให้ตายช้าที่สุดเพื่ออยู่นานๆนะครับ buff เหลือสุดท้ายแล้วยังไงครับไม่มีการทำ damage คุณก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีนะครับ แทนที่คุณจะเอา buff กึ่ง tank เนี่ยไป tank นะครับแล้วตัว damage อะ damage ไปเรื่อยๆนะครับเก็บ kill ไปเรื่อยๆมันจะดีกว่าไหมนะครับ ง่ายๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ลองไปดูคลิปหุบผานะครับที่ผมทำนะครับแล้วผมมากดเข้าไปรีวิวทีมของ top 10 นะครับทีมหุบผาที่เป็น top 10 หุบผาคือใน KVK นะครับซึ่งว่าแข็งมากนะครับ top 10 นะครับไม่มีใครเอาทีม buff นะครับไว้หลบมุมเป็นทีมสุดท้ายนะครับ มีแต่คนเอาทัพแข่งนะครับไว้หลบมุมหมดเลยนะครับ ทีมที่ผมพูดเนี่ย ทีม buff เนี่ยที่ คน top เนี่ยเขาใช้ก็คือไตรนุชเนาะไตรนุชมู่หลานนะครับเขาจะไม่ใช้โจรแล้วเนาะในระดับSLC อ่ะเขาจะไม่ใช้โจรแล้วนะครับก็จะใช้เป็นไตรนุชนะครับทีมนี้ก็ เทียบเคียงว่ามาแทนโจรกับมาทิด้าของผมนี่แหละเขาก็จะใช้ไตรนุชนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ที่มุมนะครับข้างหน้านะครับลองไปดูในคลิปนะครับมันเป็นตัว buff กึ่งแทงเขาต้องอยู่ตำแหน่งนั้นนะครับเขาไม่เอาไปไว้ข้างหลังเพื่อให้มันแจก buff ได้นานนะครับเขาเอาไว้ตรงนั้นนะครับ แล้วตัว damage อยู่ริมสุดลองไปดูคลิปนั้นได้นะอันนี้ผมพูดในเชิงของ ความคิดของผมนะ คนนี้เขาบอกว่าผมมาจัดมั่วนะครับแต่ผมจัดมั่วแล้วผมชนะก็ให้ผมมั่วไปนะครับส่วนคุณคิดว่าคุณจัดถูกนะครับแล้วคุณชนะก็ยินดีด้วยนะครับ ผมก็จะตอบว่าแล้วแต่ชอบนะครับ ใครชอบอย่างไรก็เล่นอย่างนั้นนะฮะ ไม่ยากนะครับ เรื่องอย่างนี้นะครับ ลองเองนะครับ ดีก็ใช้ไปนะครับ ไม่ดีก็แค่ปรับเปลี่ยนนะครับ แต่ผมใช้อย่างนี้ผมโอเค ก็จบเนาะ ทีนี้คนถัดมานะครับทำคลิปออกมาบ่อยๆคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับ ROK เนาะ นะครับ ก็ขออภัยด้วยครับ ผมเติมไม่ได้ฝากเติมให้ได้ไหมครับ ผมแนะนำว่าลองติดต่อแอดมินเบลนะครับ หรือถ้าไม่รู้จักลองถามในกลุ่ม เกมเนี้ยนะครับใน Facebook นะครับ ก็แอดมินเบลอ่ะ ผมว่าคนรู้จักหมดแหละนะครับ ลองถามแกแล้วกันว่าแกสามารถช่วยได้ไหมนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถช่วยได้นะครับ เรื่องเงินอะไรพวกนี้นะครับ โอเคนะฮะอันนี้หมดแล้วนะครับสำหรับคำถามเนาะ มีอะไรอีกอะผมไม่น่ามีอะไรนะ ทีนี้แนวทางของช่องผมนะ ผมไม่ได้ปิดช่องนะครับ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับ ทีนี้ แต่เกมเนี้ยผมมาเลิกเล่นนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้ต่อนะครับ ขอบคุณนะครับที่ช่วยกดติดตามนะครับ จน มันได้ประมาณ 1,500 เนาะ 1,500 sub แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลยนะ ผมบอกตรงๆนะครับ <laughs> เพราะว่ายอดมันไม่ถึงเนาะเงินมันได้น้อยมากนะครับ ถ้าใครเคยทำ YouTube เนี่ยจะรู้ว่า เงินแม่งแบบ ไม่ได้คุ้มเลยนะครับสำหรับช่องเล็กๆนะครับ โอเค ทีนี้ช่องผมจะทำอะไรต่อคือตัวผมพยายามหาเกมที่เล่น ได้โดยไม่ต้อง fix เวลานะ พวกเกมแนว ใช้ฝีมือเล่นนะพูดง่ายๆไม่ต้องสะสมแต้ม ไม่ต้องสะสม EXP อะไรแบบ ROK หรือเป็น Ragnarok อะไรไม่เล่นแบบนั้นนะครับ เล่นเกมที่เป็นแนวแบบ ผมยังคิดไม่ออก แต่ว่าเป็นแนวคล้ายๆ อาจจะเดินยิงหรืออะไรแล้วแต่หรือเกมผ่านด่านอะไร แล้วแต่ผมยังไม่รู้นะครับ อาจจะเป็น ทำอันนั้นกับอีกแบบหนึ่งคือผมเป็นคนที่นอกจากติดเกมแล้วผมติดอนิเมะนะครับ ติดอนิเมะผมอาจจะทำรีวิวอนิเมะนะอะไร spoil อะไรประมาณนี้ ซึ่งผมเป็นคนทำนะครับ แล้วเฮ้ยมันน่าสนใจ เพราะว่าผมเป็นคนที่ดูการ์ตูนเยอะ ครับ ผมดูการ์ตูนเยอะมากนะครับ ในวันหยุดในเวลาว่างนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเป็นเรื่องของอนาคตเนาะขอผม ลองดูก่อนแล้วกันนะครับ แต่สำหรับ ROK ขอ bye bye ก่อนนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่กดติดตามไปแล้ว ผมก็ขอรบกวนอย่ากดยกเลิกหรือกดเลิกติดตามนะครับ ก็ให้ติดตามต่อไปนะครับ แล้วก็คอยดูว่าผมจะทำอะไรต่อหรือกดไว้อย่างนั้นแหละ มันคงไม่กวนคุณหรอก คุณก็แค่ว่าปิดการแจ้งเตือนไปนะฮะ แต่ว่ากดติดตามทิ้งไว้ให้ผมแล้วกันนะครับสำหรับคนมาดูใหม่นะครับ ถ้าเป็น อยากให้มีอะไรก็แนะนำมาได้นะครับ แต่ว่า ผมต้องดูเรื่องเวลาเป็นหลักนะเพราะว่า ชีวิตจริงนะครับคือมันต้องเอางานหลักเป็นหลักนะครับไม่ใช่ว่าเอา YouTube เป็นหลักนะครับสำหรับตัวผมนะ ก็เน้นว่าต้องทำงานให้ได้ดีก่อนนะครับแล้วอันนี้เป็นงานอดิเรกนะครับทำช่วงเวลาว่างนะครับถือว่าเราดูการ์ตูนอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะเราก็แบ่งเวลามาตัดต่อ spoil อะไรประมาณนี้นะครับอันนั้นได้นะครับและเกม ROK ที่ผมทำคลิปเนี่ยเพราะว่าผมเล่นเกมอยู่แล้วนะครับผมก็เลยมาทำคลิปส่วนที่ผมเลิกเล่นเนี่ยเพราะเวลามันไม่ได้ผมก็เลยเลิกนะครับส่วนจะมีเกมใหม่อะไรนั้นก็รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับทุกกำลังใจที่ให้ เขาเรียกว่าอะไรช่วยกดติดตามนะครับแม้ว่ามันจะยังไม่ได้ตังค์ก็ตามนะครับแต่ไงก็ขอบคุณมากอายุช่องก็เดินทางมาเกือบจะ2ปีแล้วนะครับ เนาะ ก็เล่นมานานนะครับสำหรับ การเล่นของผมเนี่ยก็เกือบเกือบพันวันนะครับ ก็วันนี้ นะครับไม่อะไรมากนะครับขอปิดนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับเกม ROK นะครับ สำหรับ คอนเทนต์ถัดไปนะจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับขอเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันผมยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ลองทำนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับ